วิธีใช้สมบัติ f z ในจำนวนเชิงซ้อนทำแบบนี้ต้องบอกก่อนว่าสมบัติที่น้องจะฟังในคลิปนี้ออกคณิต1ทุกรอบ ถ้า z เป็นจำนวนเชิงซ้อนและโจทย์ให้ก้อนนี้มาว่าไอ้ซ้ายกับขวาเท่ากัน และไฮไลท์คือคำถาม ซึ่งคำถามจะเป็นตัวบ่งบอกว่าข้อนี้ต้องใช้สมบัติ f z เพราะคำถามมันถามหา f z วิธีการคือตอนนี้สิ่งที่โจทย์ให้คือให้ z เฉยๆมาและเขาถาม f z น้องต้องใส่ f ทั้งสองฝั่งที่สมการเข้าไปใส่ f เลยทั้งสองฝั่งสาเหตุเพราะว่าเขาถามหา f z เราก็เลยใส่ f ทั้งสองฝั่งและทีนี้สมบัติ f อะถ้าข้างในมันคูณกันอะมันแจก f ได้ไอ้ด้านซ้ายน้องก็ต้องมองเป็น3ก้อนนี้3ก้อนนี้3ก้อนนี้คูณกันซึ่งไม่ว่าจะกี่ก้อนคูณกันมันแจก f ได้หมดน้องก็แจกไปเป็น f 5 ลบ 12i และก็คูณกับ f z กำลัง3และก็คูณกับ f ลบ3บวก 4i มาแล้ว3ก้อนคูณกันเสร็จแล้วไอ้ด้านขวาก็ถือว่าเป็น2ก้อนคูณกันเป็น130คูณกับ z bar ก็ไม่ว่าจะกี่ก้อนคูณกัน f ก็แจกได้น้องก็แจกเป็น f 130และก็คูณกับ f z bar เป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วเนี่ยน้องต้องจำสมบัติ f ให้ได้ว่าถ้าน้องเจอ f x บวก yi สมบัติหรือจะใช้สูตรก็ได้สูตรก็จะเป็น square root เอาส่วนจริงที่เป็น x ยกกำลังสองไปบวกกับหน้า i ที่เป็น y กำลังสองเรียบร้อยน้องดูก้อนแรก f 5ลบ 12i พี่มาคิดตรงนี้นะ f 5ลบ 12i น้องเข้าสูตรเลย square root ส่วนจริงกำลังสองส่วนจริงคือเลข5ก็เอา5ไปกำลังสอง แล้วก็ไปบวกหน้า i หน้า i น้องจะใช้12หรือลบ12ก็ได้เพราะมันกำลังสองก็เป็นบวกอยู่ดีพี่ใช้เป็นลบ12แล้วกัน แล้วก็กำลังสอง ซึ่งใต้รูทตัวแรกน้องจะได้25 5 5 25แล้วก็12กำลังสองน้องจะได้144แล้วค่อยเติมรูทให้มัน ทีนี้25กับ144อ่ะมันจะรวมร่างกันเป็นรูท169น้องก็จะได้รูทขอโยงมาอย่างนี้นะน้องจะได้รูท169นั่นก็คือ13แสดงว่าก้อนแรกมาแล้วได้13เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ก้อนถัดไปอ่ะ มันยกกำลังก่อนแล้วค่อยใส่แอปเราสามารถดึงเลขชี้กำลัง ออกไปข้างนอกแอปได้ เราสามารถดึงเลขชี้กำลังออกไปข้างนอกแอปได้มันจะเหลือเป็นแอป z ยกกำลัง3 ทีนี้ก้อนสุดท้ายเข้าสูตรเลย เข้าสูตรที่น้องคิด i 5กับ 12i เราก็ไปเข้าสูตรเลยว่ามันเป็น f ลบ3บวก 4i ตามสูตรที่เราท่องเมื่อกี้ก็เติม square root ส่วนจริงก็คือลบ3ยกกำลัง2แล้วก็ไปบวกหน้า i ที่เป็น4กำลัง2น้องจะเป็น9กับ16น้องก็เอา9กับ16มาบวกกันเติม root ให้มันข้างในก็จะเป็น25เติม root 25อันนี้น้องคูณเลขอยู่แล้วมันจะได้เลข5เพราะฉะนั้นก้อนที่3อ่ะจะเป็น5น้องก็ดึงลงมาไอ้ก้อนนี้เป็น5และด้านขวาน้องเห็นก้อนนี้ไหม f 130ถอด f มาถ้าเป็นจำนวนจริงมันจะได้ค่าบวกเสมอมันก็ต้องตอบ130และสมบัตินี้สำคัญมากเพราะว่าคณิตหนึ่งพี่สังเกตเห็นออกแทบจะทุกรอบก็คือ f z bar กับ f z มีค่าเท่ากันและพี่ต้องเปลี่ยนมันเป็น f z เพราะว่าโจทย์ถาม f z แสดงว่า f z bar พี่เปลี่ยนมันเป็น f z เลย เสร็จแล้ว13คูณอยู่ไอ้ฝั่งซ้ายย้ายไปหารกับ130เป็นเลขสวยๆ13 1 13ไปตัด130เหลือเลข10ยังไม่จบมีเลข5น้องก็ต้องเอา5 1 5ไปตัด10เหลือ2แสดงว่าด้านซ้ายของน้องเหลือแต่ f z กำลัง3ด้านขวาเหลือ2คูณกับ f z และอีกตัวหนึ่งที่ตัดได้ก็คือ f z ไปตัดกับ f z กำลัง3มันจะเหลือ f z กำลัง2ทีนี้ด้านซ้ายเหลือ f z กำลัง2และไอ้ขวาเหลือ2โจทย์ต้องการ f z เฉยๆมันติดกำลัง2อยู่น้องก็ไปเติม root ไปถอด root ให้มันเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ของ f z มันจะตอบ root 2นั่นเองก็เลยตรงกับ choice ที่1
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต alevel เด็ก 69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 4,650 บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel เด็ก 69 ราคาพิเศษอยู่ที่ 2,900 บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้ง 2 คอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ 6,550 บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ mat_darf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน